อ้าวต่อไปสระอุนะครับ
สระโอ
โอเคสระอุ ไป
เจ้าอุเจ้าอุดุจังข้างใต้ หัวกลมลากไป อยู่ใต้พยัญชนะสระอุ อยู่ใต้พยัญชนะออกเสียงว่าอุ
อู
อู
จออุจุ
จออุ
จุ
จู
ดออุดุ
ดออุ
ดุ
ดู
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ใช่
พอ
อันนี้ไม่ใช่ฝนรั่วใช่อื่น
อือออืออืออันนั้นอือลูกอันนี้เอาใหม่นะ
ออุผู
ผออุ
ผู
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 ผออุผุ
ผู
อ่า
สออุสุ
สออุ
สุ
สุ
ชออุชุ
ชออุ
ชุ
ชุ
ลออุลุ ต่อมา
ลออุลุ
ลุ
ลออุ
ลุ
ลุ
มาอ่านคำกันค่ะเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เอาอ่านคำ ไม่ต้องหลับแล้วหลับลูก
พออาพายออุยุ
เอายุ
พายุ
พายุ
นี่ไง
ปออุปุ
ไหนเออพออาพายออุยุ
นี่ คำนี้แบบน่าเกลียดมากเลยคำสองคำนี้เนี่ย
นี่ไงลูกพายุใช่ไหม
เออคำเออสองคำนี้น่าเกลียดมากเลยเหลือกับอันนี้เนี่ย
ช้างอึ
ใช่ช้างอื่นแล้วก็ไอ้ตัวนี้
อ่า
ปออะปะปุปะ
ปออุปุ ปออุปุ
ปุปะ
ปุปะปออะ
ปะ
ปุปะ
ปุปะ
ทออะทะ ลออุลุ ทะลุ
ทออะทะ
ทออาทะ
ลออุ
ลุ
ทะ
ทะลุ
ทะลุ
ทออุทุ รออะระ ทุระ
ทออุทุ
มาส
ทออุทุ
ลออะ
ละ
ทุ
ละ
ทุละ
ไม่รู้จักทุละ
เออ
กับทายคำกันค่ะเด็กๆว่าคำนี้คือคำว่า
หลับตาไหม
หลับตา
อะไร สี่เหลี่ยมเป็นห้อง ใช้ต้องรักษา หญิงชายต้องมา เวลาขับถ่าย คำนี้ขึ้นต้นด้วยสระอุ ลงท้ายด้วยสระอา ได้คำตอบแล้ว
คำอะไรไม่รู้จัก
ลองฝึกอ่านสะกดคำด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบา
อ่าถ้าหนูไม่รู้จักใช่ไหมป้าจะใบ้เวลาหนูไปอึหนูต้องไปที่ไหน
ย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ ห้องน้ำคำหนึ่งที่เขาเรียกเป็นคำสุภาพลูกเขาจะเรียกว่าสุขา
เหรอ
ที่เคยได้ยินคำนี้ไหม
อืม
เออไม่เคยก็ไม่เป็นไรที่ได้ที่ได้ยินแล้วตอนนี้นะลูกนะ ห้องน้ำคำอีกคำหนึ่งเวลาถ้าหนูไปขอคุณครูอาจารย์คุณครูคะขออนุญาตเข้าห้องน้ำหน่อยค่ะถ้าพูดอีกคำหนึ่งถ้าเป็นคำสุภาพก็คุณครูคะขออนุญาตไปสุขาหน่อยค่ะก็คือคำว่าสุขา ข้างหน้าลงท้ายข้างหน้าสระอุลงท้ายสระอาอ่านว่า สุ สุอะไร
ละ สุขะ
สุขาโอเครับอีกหนึ่งคะแนน